ขอขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์นะครับหนึ่งร้อยแนวคิดสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับสำหรับวันดับนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี แรกนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างคนที่จะมีอิสรภาพและคนที่ไม่มีอิสรภาพมีความต่างกันอย่างไรครับ เราได้พูดไปแล้วว่าคนที่จะประกาศอิสรภาพกับตัวเองชีวิตตัวเองได้ หรือประกาศอิสรภาพในเรื่องของงานเรื่องของความสุขทางการเงินได้นะครับ เขาจะมีเรื่องความพยายามไม่ย่อท้อเชื่อว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้ นะ แล้วผมก็ทิ้งท้ายด้วยว่า วันนี้ถ้าทุกคนเชื่อแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมาเรียนรู้พร้อมกัน ในส่วนของบทแรกนะครับ เลสแรกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นบทหลักบทใหญ่เลย คือเราจะต้องมาฝึกนิสัยนะครับ ให้เราเนี่ยเป็นนายของเงินนะครับ บางคนบอกเฮ้ย ก็เราก็เป็นนายของเงินอยู่แล้ว เราก็ใช้เงินอยู่ปกติ ลองคิดดูดีนะครับ คนส่วนใหญ่หลายคนเองยอมทำอะไรที่ผิดพลาดเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน บางคนยอมที่จะทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ยอมที่จะทำอะไรที่มันไม่ถูกทำนองครองธรรมเพื่อได้มาซึ่งเงิน นั่นคืออะไรครับ เรากำลังเป็น ลูกน้องของเงินหรือเปล่า ถูกไหมครับ วันนี้ครับเราจะค่อยๆฝึกตัวเองครับ ให้ เราเนี่ยครับเป็นนายของเงิน โดยสิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะเริ่มก่อนคือเรื่องของพื้นฐาน หลายคนมักเห็นว่าเรื่องของบุคลิกไม่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ จริงๆแล้วบุคลิกเป็นพื้นฐานที่จะดึงดูดและคนอื่นจะมองเราในแง่ต่างๆ ย่อมมาจากบุคลิกของเราเองนะครับ เปรียบเทียบไปง่ายว่าตึกที่สูงนะครับ สวยงามเสียดฟ้าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ หากขาดรากฐานที่มั่นคง ก็พังได้ง่ายเหมือนกันคนเรานะครับถ้ามีบุคลิกดีคุณก็จะมีรากฐานในการสื่อสารกับคนอื่นนะครับ และรวมถึงอุปนิสัยก็จะถือว่าเป็นพื้นฐานที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะครับ การที่มีอุปนิสัยที่จะเข้ากับคนง่าย มีอุปนิสัยที่จะเอ่อ connection เป็นคนมีมีผลนะครับ ก็ทำให้คุณเป็นคนดูน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่า นิสัยเนี่ยมันบ่งบอกนะครับได้เลยนะ ว่าคุณจะ เป็นคนที่มีสภาพทางชีวิตทางการเงินหรือเปล่า นะฮะเราสามารถเห็นคนคนหนึ่งแล้วเราดูจากอุปนิสัยดูจากความ friendly ดูจากการมุ่งมั่นตั้งใจที่เราสื่อมัน เราสามารถมองได้ครับคนนี้เฮ้ย มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะ เจอปัญหาอะไรแล้วก็จะไปต่อได้นะครับ นั่นคือนิสัยก็จะบอกได้เลยครับว่าคนคนนี้จะประสบความสำเร็จไหมถ้าคนคนนี้มีนิสัยใจร้อนวู่วามแน่นอนเรามองกับคนคนนี้ยากที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งในขั้นตอนแรกนะครับสำหรับหนทางที่เราจะไปสู่ความอิสรภาพนะครับ อยากให้ทุกคนนะฮะลองฟังพอดแคสต์นี้นะครับ แล้วก็อยากให้ ฟังอย่างนะครับ ฟังอย่างจริงจังนะ ผมเรียนนะฟังอย่างจริงจังนะครับ ว่า อืม คนที่มีอิสรภาพนะครับ ทางการเงินหรือชีวิตเนี่ยเขาปฏิบัติตัวเช่นไร คิดอย่างไร ทำอย่างไร จึงจะสร้างผลกำไรให้ตัวเอง ทั้งตัวเงิน ทั้งตัวความรู้สึก และ ด้านจิตใจนะครับ เขาทำอะไรเอ่ยนะครับ และสำคัญคือครับ การรักษาเงินนี่นะครับ ให้ยั่งยืนไปจนถึงตลอดอายุขัย รวมถึงการคอยปลูกฝังสิ่งเหล่านี้นะครับ ให้สืบต่อไป อย่างลูกหลาน เอาให้เป็นมรดกตกทอดเลย ถูกไหมฮะ บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ได้ฝากมรดกไปเยอะครับ แต่ถ้าคุณปลูกฝังนะครับ แนวคิดหลักคิดปรัชญาต่างๆ เข้าไปว่า เฮ้ย หนู ลูกหลานนุนต้องมี บุคลิกแบบนี้ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ หนูต้องมีบุคลิกแบบนี้ ต้องสร้างนิสัยของตัวเองเป็นคนนิสัยลักษณะนี้ สุดท้ายแล้วลูกหลานก็จะค่อยๆปั้นตัวเองครับ เจนเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คิด แต่เจนต่อไปถ้าเราปลูกฝังไว้ดีครับ มันก็เป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จ ครับเราลองสังเกตครับว่า หลายตระกูลนะครับ อดีตที่มีเงินมีอำนาจมากมายนะครับ พอมาถึงปัจจุบันบางตระกูลก็เป็นแค่คนเคยรวย ตระกูลเองเราถ้าถูกบอกเฮ้ยมันมันก็จะมีข่าวเนาะว่าเอ้ยคนเนี้ยจากเศรษฐีร้อยล้านพันล้านมาขายก๋วยเตี๋ยวมาทำอะไรบ้าง หรือบางคนถึงขั้นว่ามาขอทานก็มี ใช่ไหมฮะ แต่แนวเดียวกันครับบางตระกูลเนี่ยนะครับก็ยังสืบทอดกิจการและความมั่นคงไว้ได้ ถูกไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นชีรวนนท์อะไรก็ตามนะครับจะเห็นว่าเขามีการสืบทอดธุรกิจมานะครับ แต่ว่าต้นที่เขาสร้างอาจจะยังไม่ไม่จะเนี่ยคนเงินเขาก็สร้างต่อลูกหลานก็ดำเนินกิจการต่อนะครับ จนมั่งคั่ง ก็แสดงว่าเงินทุนของพ่อแม่หรือของบรรพบุรุษ นะฮะเพียงอย่างเดียวนี่อาจจะไม่เพียงพอถูกไหม เพราะลูกหลานบางคนเนี่ยนะครับรับมรดกกลับมาแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้บางคนก็พัฒนาจนมันยั่งยืนได้ เงิน ก็คือทรัพยากร อย่างหนึ่งนะฮะใช้แล้วก็หมดไป ไม่รู้จะหามาเพิ่มหรือ แสวงหามันนะครับ ให้มันเพิ่มพูนมากขึ้น มันก็จบ แสดงว่าในสองตระกูลนี้ที่ต่างกัน มีความร่ำรวยเหมือนกันตระกูลหนึ่งรักษาไว้ได้ตระกูลหนึ่งรักษาไว้ไม่ได้นั่นแสดงว่า มันต้องมีอะไรที่มากกว่าการมีเงิน ถึงจะทำให้คุณรวยได้ ดูอย่างที่คนที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์บางคนถูกสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอย่างเงี้ยครับ แต่หลายโดยส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกว่าทุกท่านนะครับ กลับใช้หมดภายในเวลาแค่ปีหรือสองปีเท่านั้น แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะฮะบางคนก็ จัดสรรปันส่วนแบ่งและยังทำงานพื้นฐานอยู่นะ นะครับอย่างผมเคยฟังของโค้ชหนุ่มนะครับ มันนี่โค้ชนะครับเขาเคยเล่าว่าประมาณว่าเอ้ยมีคนหนึ่งนะครับเป็นพนักงานโรงงานแล้ว ภรรยาทิ้งแต่ถูกหวยนะครับครั้งแรกที่โค้ชเดินเข้าไปโค้ชบอกเลยครับว่าเออเดินเข้าไปแล้วรู้จักนะครับเจ้านายก็แนะนำว่าคนนี้ถูกหวยสิบล้านยี่สิบล้าน โค้ชหนุ่มเข้าใจว่าเนี่ยนะครับ เฮ้ยใช้เงินหมดแล้วแน่เลยจริงๆไม่ใช่นะครับคนคนนี้เป็นคนที่วางแผนการเงินคือไม่ได้วางแผนครับแต่เขารู้จักที่แบ่งเอาไปฝากไว้ก่อนบล็อกการฝากไว้เปิดบัญชีไว้นะครับแล้วก็ยังทำงานนี้เป็นหนุ่มโรงงานเหมือนเดิม นะฮะเห็นไหมฮะคนคนนี้ก็จะมีเงินเก็บไม่ได้หมดทุกวันแต่โดยส่วนใหญ่คนนี้ถูกแล้ว ถึงละญาติจะมาละนะครับจะเป็นยุ้ยญาติเยอะมาละเพียบครับแล้วก็จะใช้หมดภายในเวลาหนึ่งปีเพราะไม่ได้วางแผนในการใช้เงินอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ อ่าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นตัวอย่างนี่ครับที่เราควรตระหนักว่าเงินนะฮะ มันเป็น ถ้ามันเป็นคนเนี่ยมันถือว่าฉลาดมากเลยนะครับ มันเป็นคนที่ฉลาดนะเพราะมันจะอยู่กับคนที่เห็นค่ามันเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่เห็นค่าคือจ่าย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 ไปหรือแบบไม่ได้ คิดไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ตรึกก่อนที่จะใช้มันเนี่ยนะครับมันมองว่าเฮ้ยคุณไม่เห็นค่ามันมันจะหายไปอย่างรวดเร็ว และถ้าคนไหนนะครับรู้ไม่เท่าทันมันใช้อย่างลืมสตินะครับมีและใช้อย่างเดียวมันก็จะกลายเป็นตัวที่หลอกหลอนคุณครับทำให้คุณเสียรู้มันใช้เงินจนเกินตัวจนไปหยิบยืมคนอื่นมาและคิดว่าจะมีมาใช้เขานะครับ แล้วก็เกิดเป็นหนี้เป็นสิน ดังนั้นนะครับเราต้องรู้ให้ลึกครับว่าทำอย่างไรนะครับเราจะได้ชื่อว่าเป็นเจ้านายของเงิน ถูกไหมฮะ และเป็นคนที่ฉลาดเหนือเงินครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณฉลาดตัวน้อยกว่าเงินเงินมันจะเป็นนายคุณมันจะพยายามบังคับให้คุณหามันเพิ่มหาพี่น้องมาเพิ่มจนสุดท้าย พอหามาแล้วคุณไม่เห็นค่ามันมันก็พยายามหลุดออกไปหลุดออกไปสุดท้ายมันจะเกิดเป็นหนี้เป็นสินมาครับ ดังนั้นนะครับมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับหาก วันนี้ผมเอาแค่บอกคุณว่านะครับ ประกอบอาชีพนี้รวย ทำอย่างนี้ดีแน่ๆเลย แต่ดันไม่บอกครับว่าวิธีเก็บเงินเนี่ยหรือวิธีที่จะเก็บเงินให้มันอยู่นิ่งให้เราเป็นนายมันเนี่ย เป็นอย่างไร ไม่บอกแม้กระทั่งแนวทางการทำตนให้อยู่ว่าการที่ประสบความสำเร็จการเป็นคนรวยการเป็นเจ้าสัวในอนาคตเนี่ย เป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้จะมาไม่บอกครับพยายามจะรื้อทุกอย่างรื้อทุกสิ่งขึ้นมา เพราะว่าผมต้องการให้ทุกท่านนะครับปรับทัศนคติ ร้อยหลักมันอาจจะดูเยอะแต่เราปรับซะดีครับอย่าใจร้อนรีบครับ ไปอ่านเทคนิคต่างๆนะครับหรือไปดูเทคนิคอื่นมาก่อนอย่างรวดเร็วPODCAT ตัวนี้นะครับจะค่อยๆทำให้ทุกคนปรับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใน อี พี ถัดๆไป แต่จงทำความเข้าใจนะครับในพื้นฐาน ให้ท่อง ให้อย่างเชี่ยวชาญนะครับ แล้วจากนี้นะครับคุณก็จะค่อยๆกลายเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดีขึ้นนะครับมีทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับจนมันเกิดเป็นนิสัยนะครับเมื่อฝังลึกเป็นนิสัยแล้วมันจะเกิดเป็นทักษะครับ เกิดเป็นสิ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติโดยที่ใครไม่สามารถจะมาดึงออกจากคุณไปได้นั่นเองนะครับ นี่คือเบื้องต้นในเกริ่นนำเรื่องของการฝึกนิสัยนะครับในส่วนของการฝึกนิสัยนะครับเราจะมีข้อนะครับหรือหัวข้อในบทหรือ lesson นี้นะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ เรื่องด้วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ PODCAT อี พี ต่อไปมาติดตามนะครับมาติดตาม หัวข้อที่หนึ่งนะครับในเรื่องการฝึกนิสัยว่าเฮ้ยเราจะเริ่มฝึกนิสัยให้เราเป็นนายของเงินนี่จากเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามถึงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าคิดว่าพอดแคสต์นี้ประโยชน์และอย่าลืมครับติดตามซีรีส์นี้ให้จบนะครับเราจะได้อะไรมากกว่าที่คิดแน่นอน เป็นกำลังใจทุกคนนะครับที่อยากมีอิสรภาพ ในชีวิตของตัวเองครับผม ขอบคุณท่านครับขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกัน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ